โมเมนต์น่ารักสะกดคนดูแทบทุกคนสำหรับน้องเพชรน้องพลอยกับคลิปคลิปนี้พี่น้องคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเด็กสองคนนี้จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มกับ เอฟ ซี ทุกคนเกือบแทบทุก ทั่วทุกคนที่ติดตามดูหมอลำใจเกินร้อยตามดูแอนบอยตามดูทุกคนที่อยู่ในครอบครัวโพธิสายไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยตกไปกับน้องได้จนทางล่าสุดค่ะได้ไปเจอคลิปหนึ่งมาเป็นคลิปที่เป็นไวรัลอย่างมากสำหรับแฟนคลับบ้านฮัก เอ บี แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแฟนคลับซอแอนบอสบอยนะคะพี่น้องค่ะได้ไปดูคลิปหนึ่งมาแฟนคลับคอมเมนต์ยาวเหยียดทุกคนที่ดูคลิปนี้ต่างมีความสุขกันทุกคนกับโมเมนต์สุดน่ารักของเด็กสองคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นนี้นะคะต้องขอบคุณเนาะทางยายแตนหมอลำใจเกินแสนค่ะที่ได้ถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันทุกวันแล้วแต่ละคลิปแต่ละเรื่องราวแต่ละโมเมนต์คือแบบน่ารักมากๆเลยที่ทางคุณยายนะคะเสียสละน้อยที่ได้ถ่ายให้เราได้เห็นกันในมุมมองบางครั้งอาจจะโดนดราม่าบ้างแต่ก็ I don't know ค่ะ I don't care ค่ะก็สามารถจะทำให้แฟนคลับอย่างเราได้เห็นมีความสุขเรื่อยๆก็ทำสำหรับทางยายแตนนะคะเรียกได้ว่าเป็นคุณยายที่รับรับโล่เลยนะคะรับโล่เกียรติมศักดิ์สำหรับคุณยายดีเด่นเลยนะคะสำหรับทางยายแตนหมอลำใจเกินแสนพี่น้องคะก่อนอื่นนะคะไปรับชมคลิปสุดน่ารักกันก่อนนะคะสำหรับทางน้องเพชรน้องพลอยที่ทำการเล่นกันแล้วแอดมินเชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นใช่หรือไม่คะกับคลิปคลิปนี้เพราะว่าคนดูตอนนี้แตะจะสี่ห้าแสนแล้วจ้าพี่น้องจ้าอาพี่น้องคะไปรับชมคลิปนี้กันค่ะ
ไว้แทนหัวใจเจ้าเธอให้ใครให้เพชรพลอยไงให้พลอยให้เพชรแล้วหอมกันเลยหอมกันเลยไหนหอมกันหน่อยดิหอมกันหน่อยดิหอมเลยหอมกันหน่อยเอ้ยน่ารักอ่ะ กุหลาบดอกนี้มีไว้ให้เพชรให้เพชรให้พลอยให้พลอยให้เพชรให้เพชรให้เพชรหันหน้ามาหน่อยดิหันหน้าอุ้ย <laughs> กุหลาบดอกอุ้ยกุหลาบดอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อุ้ยอ่ะเอ้ยสวยน่ารักไหมคะ ดูเขาร้องเพลงด้วยนะน่ะเขาร้องเพลงด้วย ดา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  เดเดเดสลับกันกินผู้หนึ่งผู้หันกินนมหนึ่งบันนี้บันนี้ผู้นี้ไปใส่บันนี้มึงเจ้าว่า มองหันนั่น มองหันพลอยใส่บันนี้โอ้มองหันเพชรใส่โอ้พลอยใส่บันนี้เพชรใส่นั่นน่ะ สวย มีสองอันแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเก็บของเพิ่งเจอเมื่อวาน
เนี่ยจ้ะ
อันนี้จ้า ให้สลับกันได้มันนั่น
จากอนนี้ ตา ตา ตาโก
กุหลาบดอกนี้มีไว้ให้เอมีไว้ให้พลอย มีไว้ให้เพชรกุหลาบดอกนี้ไว้แทนหัวใจเขามีไว้ให้ใคร เขามีไว้ให้เพชรและก็มีไว้ให้พลอยโอ้ยใส่ได้ไหมล่ะลูกข้างหลังค่ะ ข้างหลัง ผิดแล้วหนู
อ่าประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปที่โอ้โห มีทั้งเสียงหัวเราะมีทั้งรอยยิ้มความสุข ขนาดเราเป็น เอฟ ซี ได้ดูเพียงแค่หน้าจอ ยังตกหลุมรักน้องเพชรน้องพลอยขนาดนี้ทุกคนคะเป็นยังไงบ้าง ใครรับชมคลิปเมื่อกี้ไป คอมเมนต์ให้ดูให้ฟังหน่อยให้ได้อ่านหน่อยว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับคลิปล่าสุดนะคะ กับคลิปนี้ที่เราได้เปิดไปก่อนหน้านี้นะว่าเออเนี่ยได้ดูโมเมนต์อย่างนี้แล้วเป็นอย่างไร บางคนอ่ะโอ้ยบ่สำบายป่วยพอได้เห็นคลิปนี้ก็รู้สึกว่าใจฟูใจซื่นขึ้นมาเนาะกับโมเมนต์ที่น่ารัก แล้วทีนี้พี่น้อง มาเบิ่งคอมเมนต์ มาเบิ่งคอมเมนต์ค่ะ แฟนคลับคอมเมนต์ว่าอย่างไรนะคะ หลังจากได้เบิ่งคลิปนี้จบ บางคนนะพูดดีมาก เนี่ยคนนี้บอกว่าน่ารักสดใส สมวัยจริงๆ เจ้าเต้า ป้ารักหนูมากๆเลยลูก อ่า รักคุณยายแตนด้วยนะคะ เลี้ยงหลานเก่งแห้งเพิ่นมา เนี่ย น่ารักที่สุดเลยเต้า ยิ่งโตหน้าตายิ่งเหมือนพ่อบอยแม่แอนตาโตสวยมากค่ะ จริงๆพี่น้องคะตาน้องโตสวยเนาะในการที่ว่าถ่ายคือแบบแบบตาสวยเหมือนแม่แอนอย่างเงี้ยค่ะ อ่า โอ้ยน้องน่ารักมากนะพี่น้องพลอย ลูกของแอนบอยน่ารักที่สุดเลยเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ส่วนมากแฟนคลับจะเบี่ยงเบนไปการที่ว่า ดูคลิปนี้แล้วแม่มีความสุข ดูคลิปนี้แล้วป้ากับยายมีความสุขมาก ที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็ก อืม ถ้าเกิดว่าน้องเนาะสมมุติพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าน้องบ่ได้พบพ่อบ่ได้เจอกับทางบอสบอยคือสีบ่ฮู้ว่าตอนนี้เป็นจังไดอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับเด็กน้อยที่โอ้โหคือจังว่าแหละเนาะทุกคนจะรู้เรื่องราวของน้องแฝดมามากันทุกคนแหละกับเรื่องราวของน้องตั้งแต่อดีตเนาะจนถึงทุกวันนี้คือแบบโอ้โหเปลี่ยนไปมาก และเด็กสองคนนี้โตเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นเด็กที่มีคุณภาพอย่างมากๆเลยกับการที่สภาพแวดล้อมดี คนเลี้ยงดี คนรอบตัวดี พ่อกับแม่ที่สั่งสอนดี นี่แหละพี่น้องค่ะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆค่ะสำหรับน้องเพชรน้องพลอย อนาคตนางเอกหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็เฮากับบ่ฮู้นะคะ แต่เห็นเนี่ยเนี่ยต้องแม่นละเพราะว่าเดี๋ยวแม่แอนกับจิตตัดสุดเพชรให้ได้ใส่แล้วขึ้นเทิงเวทีนะคะพี่น้องค่ะนอกกับเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ ก่อนจะไปนี้ขออนุญาตนะคะพาทุกคนไปดูคลิปกันก่อนสำหรับคลิปน่ารักน่ารักของน้องเพชรน้องพลอยกับเฟซเพจนะคะของทางแม่แตนหมอรำใจเกินแสนที่อัพลงให้ได้เห็นกันทุกวันเลยสำหรับเพจในการพาน้องกินข้าวพาน้องเล่นพาน้องนอนตั้งแต่พี่น้องเนี่ยดูดิ
ว้ายกินขนมสองคนเลยน่ารักจังเลย ว้ายจ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้า มาได้จ้า กินขนมจ้า อ้าวฝนตก น่ารัก อ้า เข้าบ้านฝนตกเหรอลูก
ไปไหนเข้าบ้านน้องไง
โอ้เข้าบ้านเหรอ
ไปไหนเข้าบ้านน้องไง
เข้าบ้านเข้าบ้านเถอะเข้าเถอะลูก
ไปแกเข้าบ้านไหม
ฮะ หนูเข้าเถอะหนูเล่นเลย
ทำไม
เอาเป็นอะไรอะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไอ้พ่อพับผมแล้ว
อ่า เล่นเลยหนูเล่นอย่างนี้แหละหนูน่ารักที่สุดเลยหนูเล่นด้วยกันหนูกินด้วยกันนะ เล่นด้วยกันกินด้วยกันนะคะ
ทำไม
ป้อนกันด้วยเอาป้อนกันสิ อ้าป้อนกันสิป้อนกันสิ
ไม่ยอมแกะ
ต้องไปป้อนกันว้าย โอเคเก่งมากเลย อ่ะพี่พลอยป้อนน้องสิพี่พลอยป้อนน้องสิพี่พลอยป้อนอ้าม อ้าม อ้าม เก่งมากเล่นเล่นด้วยกัน
เนี่ยพี่น้องคะเล่นด้วยกันแฟนคลับก็ต่างยิ้มเนาะว่าเออเนี่ยน้องเนี่ยเล่นด้วยกันแล้วความดื้อเนี่ยมันเป็นตามภาษาเด็กอยู่แล้วกับการที่เขาตีกันทุกคนค่ะทุกวันนี้นะคะคุณจะรู้ว่าเนี่ยแหละการเลี้ยงหลานที่ดีมันมีผลต่ออย่างเงี้ยเออในการที่ว่าอ่ะอาจบางครั้งอาจจะแบบมีตีตีกันบ้างนะคะก็ตามภาษาเด็กแล้วทุกวันนี้คือแบบยายแต่ก็คอยบอกคอยสอนว่า no นะ no นะห้ามนะแฮปปี้กันนะแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะให้เด็กคนนี้รู้แล้วว่าเอออะไรเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็ถือว่าน่ารักแหละรวมๆเลยน่ารักติดตามตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ยังแบบชอบชื่นชอบน้องอยู่ก็นี่แหละ support ต่อไปค่ะสำหรับเด็กสองคนนี้เนาะพี่น้องเนาะอะสำหรับวันนี้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ